จับตุ๊กแกได้อีกหนึ่งตัวแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยเหมือนเดิม ชอบมาอยู่ ตรงนี้จัง เดี๋ยวจะพาไปปล่อยนะ แล้วไม่ต้องมาอีก เข้าใจไหม ตุ๊กแก ตัดเชือกเรียบร้อย เอาไปไว้ในกระสอบ ตอนนี้จับมาเพิ่มได้อีกหนึ่งตัว อืม ไม่รู้ว่ายังเหลืออีกกี่ตัวนะนี่ เท่าที่เห็น มีสองตัว เดี๋ยวโผล่มาเรื่อยๆ โอ้ย ตุ๊กแก ดูดูหางมันดูหางมัน สยองว่ะเอ้ย รีบเอาใส่ถุง ไม่ไหวแล้วกลัว เอาละสองตัวอยู่ในกระสอบเรียบร้อย เราค่อยเอาไปปล่อย